เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับอ่าสวัสดีครับมีอะไรคลิปนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Eternal นะครับผม วันนี้มาขออนุญาตรีวิว ซีรีส์ Z กับ Double Z นะครับ มีใครเป็นแฟนคลับคามิวคนคิดบวกบ้างไหม หรือว่าจูโดนะครับผมก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้ว แฟนคลับซีรีส์นี้มีบ้างไหม หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ดูแต่ภาค Double O กับ Seed หรือเปล่า โอ้ต้องขอคุยกันหน่อยแล้วครับ เออขออภัยครับพอดีเขามาส่งอาหาร <laughs> พอดีหมียังไม่ได้กินข้าวเลยนะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตรีวิว Z กับ Double Z ไปเลยนะ ขอไม่แยกซีรีส์เพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์แบบใกล้เคียงกันอะไรอย่างนี้ ภาค Z เซต้านั่นก็คือคามิลบิดันนั่นเองนะครับ คนขับเซต้ากันดั้มเนี่ยครับ จริงๆเขาน่าจะมีพลัง New Type ที่น่าจะสูงสุดเลยมั้ง ก็ขนาดที่ว่าควบคุมผีไปหยุดหุ่นเดอะโอของเอ่อซิล็อกโคได้เลยใช่ไหมคือแบบ คือเก่งนะ คือคือหมีบอกว่าเก่งถ้าพัฒนาต่อแต่ว่าแกก็เป็นบ้าไปเลยครับ ใช้พลัง New Type มากเกินไปอะนะ ขออนุญาตรีวิวสองภาคเลย ตัวละครที่สามารถไปได้ทั้ง Z กับ Double Z มี สอง ตัวละครเลยก็คือเซต้านั่นเองนะครับหนึ่งอ่ะ ต่อไปเป็นส่วนตัวละครที่ สอง คืออ่าฮายุกุชิกินะครับ หรือว่าซูคิก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะ ก็เป็นหุ่นของพี่ควาโทวาจิน่านะครับ พี่ฮานั่นเองนะครับสองตัวนี้ควรทำที่สุดแล้ว เพราะว่าเอาไปลงภาคอ Eternal Eternal Expert No หนึ่งก็สามารถเอาไปลงได้ด้วยนะครับ เอาไปช่วยเหลือได้อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปให้ดูทีมเซต้าของหมีก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยบอกแต่ละตัวที่ต้องปั้นนะครับ เผื่อใครจะแบบเออปั้นผ่าน hard หรืออนาคตอาจจะมีเอ่อซีรีส์ Eternal Road แบบ Expert ของเซต้ากับ Double Z หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ อ่า อ่าทีมเซต้ากันดั้มหมีเอาหลักๆแค่ สอง ตัวเลยก็คือเซต้ากันดั้มกับซูคีตัวฟรีเลยครับ เพื่อนๆปั้นสามารถผ่านได้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกันดั้มสีฟ้าตัวนี้ก็สามารถเอามาช่วยได้ครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยคนขับมันเก่งกันนะ เออ อ่าตัวแท้งที่ดีที่สุดของภาคเซต้านั่นก็คือไซโคกันดั้มครับ สามารถปั้นฟรีได้เลย เอ่อวิธีปั้น Z เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดทีมให้ครบก่อนแล้วกันเนาะอ่า อ่าต่อไปในส่วนกันดั้ม Double Z ก็สามารถใช้ทั้งเซต้าและซูคีได้เลย แต่ว่าเราไปปั้นเอ่อกันดั้ม Double Z ของพี่จูโดมาช่วยได้นะครับ แต่แน่นอนว่าเราสามารถเอา S กันดั้มตัวโกงมาหาปลายก็เลยทำให้ด่านนี้ง่ายไปเลย แค่หลักๆก็ สี่ ตัวนี้ตัวแท้งก็คือมันท่านี่เองแค่นี้ครับจบแล้วอ่าต่อไปวิธีการฟาร์มนะครับแบบสายฟรีสายเติมน้อยสามารถทำหุ่นสามดาวได้เลยสบายๆอ่าเรามาที่เริ่มกันที่ภาค Z ก่อนเลยนะครับ เออด่านนี้คนถามพี่พี่มีครับ mission ทำไมมันไม่โผล่เพื่อนๆเห็นสี่เหลี่ยมไหมตรงอาคารเพื่อนๆต้องเดินเข้าไปเหยียบครับ พอเข้าไปเหยียบบอสลับอย่างพวกเซต้ากันดั้มจะมา ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิด auto ส่วนใหญ่บอทมันไม่ค่อยเข้าไปเหยียบแหละเลยไม่เจอประมาณนี้นะครับ นี่ฟาร์มเซต้ากันดั้มก็คือผ่าน hard หนึ่งนั่นเองนะครับ ทุกคนควรจะต้องฟาร์มเซต้าลงได้เยอะมากคุ้ม อ่าต่อไป hard สองนะครับก็จะได้ในส่วนไซโคกันดั้มเป็นตัวแทงนะครับ ตัว hard สามก็จะได้ส่วนเดอะโอแต่เดอะโอหมีไม่ค่อยปั้นหมีไม่ได้ปั้นเลยนะ แต่ถ้าเกิดชอบก็ปั้นได้ ถ้าเกิดเทียบความถึกไซโคกันดั้มดีกว่า เพราะว่ามีไอฟิลครับมันส่วนใหญ่มันบอสทุกตัวเขายิง beam อยู่แล้วนะ อืม อ่าต่อไปเป็นส่วนการหา Double Z เซต้ากันดั้มนะครับผมก็คือการผ่าน hard หนึ่งนั่นเองจะได้หุ่นมาหนึ่งตัว เพื่อนๆก็ลงหาเศษไปเรื่อยๆนะครับอ่าต่อไปในส่วน hard สองก็จะได้ในส่วนคิวเวเล่ตัวนี้ควรปั้นอันนี้หมีย้ำเลยเพราะว่าคิวเวเล่ Z เนี่ยเราสามารถจะเอาไปลงทีม one shot killer ได้ เป็นตัวลบ special ที่ดีต้นๆของเกมครับลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งหน้าที่นี้มีไม่กี่คน ดีสุดคือนิวกันดั้มจะลดถึงสามสิบห้า แต่ตัวนี้เราสามารถปั้นดาวเต็มได้ก็ต้องดีกว่านะครับประมาณนี้สำหรับสายฟรี อ่าต่อไปแทงก็คือมันท่าให้ผ่าน hard สามสามก็ลงไปเรื่อยๆ หาชิ้นส่วนนะครับเออเขาเรียกว่าอะไรเหรียญอ่ะ อ่าเรามาพูดถึงภาค Z ตัวที่ควรต้องทำก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ต้องเป็นเซต้าพระเอกของภาคนี้นั่นเองนะครับ ลองมาลองพระเอกก็คือพี่ชาอนาเบิลนั่นเองนะครับคุณตัวไหนทำไซโคกันดั้มเลยครับทำ max ได้เลยเอาไปลงผ่านเอ่อ Eternal Hard Expert ได้หมดเลย ต่อไปตัวหนึ่งออดีโอหมีไม่ค่อยเชียร์นะ แต่แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบ ถ้าจะทำจริงไปทำคิเวเล่แต่คิเวเล่ที่ควรทำจริงคือ ZZ เออตัว Z ไม่ต้องก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ อ่า ถามว่าเจ้าหุ่นแดงนี่ดีดีครับ ลบ def ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะต้องใช้เงินเอ่อทำสักนิดนึงนะ ก็ แต่ว่าถ้าไม่ตายน่าจะเป็นตัวที่เท่สุดในเกมมาแหละ เท่กว่าคามิวอีกเออเท่กว่าเซต้าอีกนะครับ ต่อไปในส่วน Double Z อ้าวตัวละครที่เราควรทำก็คือแน่นอนครับ ต้องเป็นจูโดนั่นเอง Double Z กันดั้มนะครับจูโดแต่จูโดแกโลกสวยนะ แกไม่ได้คิดบวกแบบคามิวคามิวแม่ง <laughs> คามิวแม่งโบกชิบหายอะ ต่อยเขาไปทั่วเลย อ่ะ ต่อไป Double Z อันนี้ตัวอันนี้ควรทำสามดาวเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเอาไปลด special ให้สไตล์ฟรีดอมกับเอ่อซาซาบียิงแรงขึ้นครับ ultimate แรงขึ้นเพราะนั้นควรทำอันนี้เชียร์ทำสามดาวเต็มเลย ต่อไปเป็นส่วนแท้งอย่างมันท่าก็ควรทำแต่ว่าความถึกไซโคแกนดั้มถึกกว่า ถามว่ามีตัวที่ดีไหมแท้งหมีว่าไซโคดีกว่าครับ ตัวนี้ไม่ค่อยซากุมันไม่ถึกอ่ะ อ่าหลักๆก็ประมาณนี้ อ่าถามว่าภาค Z อย่างเจ้าไซโคแกนดั้มควรทำไหมมีมีบอกจริงนะทำแค่ตัวแท้งที่แจกฟรีก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปทำแต่แล้วแต่เพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นแฟนคลับของเอ่อไซโคแกนดั้ม Mark Three ก็สามารถจัดได้ มันเก่งกว่าอยู่แล้วแหละ เก่งกว่าตัวพวก เอส อาร์ อยู่แล้ว แต่ว่าพวกนั้นจะทำง่ายกว่าแค่นั้นเองครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆจะทำ ยู แอล ที เนี่ยเพื่อนๆต้องมีเงินกำเงินมาคือ สี่ ล้าน หนึ่ง ล้านกับ สาม ล้าน ค่อนข้างเปลืองอยู่ก็จัดไปได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปผ่านเล่นให้ดูด่านหนึ่งแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆติดด่านไหนดูใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหมีลงผ่านแบบใช้เป็นตัวสามดาวทั่วๆไปเนี่ยแหละผ่านหมดเลย หมีไม่ได้เอาคิวเอเล่มานะผมไม่ได้ปั้นนะครับเพราะว่าคิวเอเล่ของภาค Z ไม่เก่งครับแต่ว่าเอามาใช้งานได้เอามาใช้งานได้นะ เออหมีเอามาหน่อยก็ได้มา จริงๆอันนี้หมีเล่นก็คือว่าเอาแปดแท้งมาแท้งครับเอาแปดแท้งมาแท้ง แค่นี้ก็ผ่านแล้วอ่ะคามิว แท้งหายไปตัวไม่เป็นไรครับอ่ะเดี๋ยวหมีเล่นให้ดูนะวิธีการอุดนะครับเผื่อใครจะเล่นนะ อันนี้คือวิธีการอุดนะครับแต่จริงควรจะใส่แท้งตัวหนึ่งมันช่วยกันได้ดีกว่าแต่ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่ารีวิวทีมภาค Z กับ Double Z เป็นภาคที่ควรทำเพราะว่าลงได้สองซีรีส์การหาเพชรจะง่ายครับหนึ่งเดี๋ยวอนาคตมันจะมีอีเวนต์ของ Double Z กับแก Z อยู่แล้วเพื่อนๆทำรอไว้เลยหุ่นเราพร้อมอีเวนต์มาเราสบายอันนี้เมียแนะนำว่าทำให้เสร็จไปก่อนนะไม่ต้องแบบรออีเวนต์มาเราค่อยทำครับเดี๋ยวมันจะทำไม่ทันหรอก <laughs> อย่างนั้นอะ เอ่ออันนี้เอา อันนี้คือที่หมีเล่นเลยนะ เอาแบบผ่านง่ายๆเลยใช่ป่ะอ่ะ ยิงไซโค เฮียคามิวมันสวนว่ะเอาเรื่องแถมสวนเราแรงมากครับ โอ้ยิงใครไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหคามิวมันสวนอามูโร่กูระเบิดเลยว่ะ ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอกันไปแล้วกัน ต้องเล่นแบบนี้แหละครับ เอาแบบผ่านง่ายๆก็ต้องแบบนี้ครับ อ่ะ ไม่สวนครับไม่ยิง แท้งมาอยู่ข้างหลังครับรอรอ support การกันอย่างเดียว รอสวนอย่างเดียว คิวเวเล่เดินมาไม่ถึงแน่เลยว่ะนั่นเนี่ยกูว่าแล้วปัญหาแล้ว แตกแน่ๆเพราะว่าเพราะว่าเออคามิว โอ้โหเดินไม่ถึง เออเนี่ยแหละครับตัวยิงตัวยิงของเรา ยิงเอาแกนดั้มตัวนี้มาเป็นตัวเปิดก็จบละ อ้าวยิงโอ้โหมันสวนเราได้ว่ะคามิวแม่งยิงแรง ขนาดรวมรวมกันยิงนี่ยังไม่ค่อยเป็นไรเลยอ๋อแท้งมันเข้ามารับมันก็เลยลด damage เพิ่มนะครับ ไม่เป็นไรอยากยิง อ๋อยิง map ได้เลยนี่ว่ะโอ้โหโดนตัวเดียว นี่เดี๋ยวตาหน้ายิงแม่งเลยละไอ้คามิวเด็กดอกเนี่ย เอาครับเปิดก่อนเลยบอกว่าคามิวมันจะยิงเราไม่โดนนะ ยิงแรงครับนี่อ๋อที่มันไม่ตายเพราะว่ามันลุมกันซับสองนี่เองไม่เป็นไรครับไอตัวไอตัวพวกนี้ไงก็ต้องฆ่าอยู่ดีครับ ล้ม เออสวยแล้วเราจะไม่ผ่านเพราะตรงสิ่งนี้แหละ แปลงร่างครับเออโอเคเสร็จแล้วมารับ damage ครับนั่นก็คือรับตีนั่นเอง โอเคครับ อ่ะ แค่นี้ครับ แต่ไอตัวซ้ายเนี่ยเราน่าจะเสียแหละ มันเดินมาไม่ถึง อ่ะ โอ้โห คราวนี้มีรับ damage ใครมารับเนี่ย กันดั้ม Mark ทู ไม่เป็นไรครับ เรายิงสวนไป ว้าสบายครับ ใครตายเดี๋ยวก็รู้ เอามาโลบอกเดี๋ยวก็รู้ เข้ามาเลย เออ เนื่องจากว่ามันเป็นคนเปิด มันก็จะไม่มีคนกันครับ ตาย โอ้โห มันสวนแบบนี้ คามิวรับตายไหมเนี่ย สามพันเองเหรอ ทำไมมันยิงเบาจังเลยวะ อ่ะ ถ้าเราไม่กันอ่ะ โอ้ยิงเบา อ่ะ ถ้าตัวที่ยิงเบาไม่ต้องไปกันครับ เราไปกันแต่ตัวที่โดนแรงพอ นี่ไง เซต้า เซต้าตบแรงครับ เคาน์เตอร์ไปเถอะ เดี๋ยวตาย นี่ขนาดแบบนี่เห็นไหมไซโคแกนดั้มเลเวลสี่สิบเองเห็นไหมยังกันได้ขนาดนี้ถ้าเลเวลเก้าสิบนี่คือแบบ เอ้ยเซต้ามันยิงสองรอบเหรอ โอ้โหอาโมโรว่าไงหูเกือบตาย อ๋อไม่ไม่ไม่มีมารับครับ เออลืมไปมันเป็นบอสเนาะหมีก็ไม่ได้แบบลง hard นานแล้วลืม นี่คือวิธีผ่านที่ง่ายที่สุดนะครับ เออ ไฮแซกไม่ได้อัปเกรด เอ้ยไฮแซกหลบได้ เอาเรื่อง เดี๋ยวอีคามิวตาหน้ามึงต้องตายแน่ ต้องเอามันให้ค้างเหลืองเลยครับ ถ้าเราไม่กันตายไหม โอ้ยหมื่นแปดไม่เป็นไรครับหมื่นแปดยังเบา ก็ มาดีครับ นี่ไงบาซูก้าไรเฟิล โอ้โห ยิงเท่าไหร่วะเนี่ย สองหมื่นสองหมื่นไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องรับ เฮ้ยทำไมไม่โดน นี่ไงเซต้าหวดเข้าให้ โอ้โห แตกแน่นอนครับอย่างนี้ เออ กันไปแล้วกัน ไม่เป็นไรครับ เออทำแซกได้ ไม่เป็นไร ไอตัวพวกนี้เอามากันได้ครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย ลืมไปมันฆ่าแล้วมันได้นี่ดีกว่า โอ้โห มีลืมเลย แตกครับ อย่างนี้ยังไงก็ตาย หลบเท่าไหร่วะ ทุกก็ไม่มีทางรอดเลยอ่ะ อ่ะอ่ะตายครับ บอกได้สองตัว อ้าว เฮ้ย เก้าเจ็ดหลบได้ เอางงเลย ไม่ตาย อุ้ย โชคดีนะเนี่ยที่ไม่ตาย เพราะว่ามันก็เลยมารับ damage ฟรีหนึ่งทีครับ โอ้โห จะกันไม่กันก็ตาย หลบก็ตาย ชิบหายชามันก็ได้อีก turn หนึ่งดิ นั่นไง คีเวเล่กู ดงจูคามิว โอ้โห ไม่หลบก็ตาย ยิงสวนก็ตาย ตายทุกช็อต อ่ะ ไม่เป็นไร เสียสองตัวฟรีไปแล้วกัน เออ บางอาจ ต่อไปรีบกระทืบเซต้าให้ไวที่สุดเลยครับ อ๋อ คามิวคุง อือหือยิงกูห้าหมื่นเลยเหรอวะ เอาเรื่อง สุคิยิงเลยแล้วกัน เอามีแมปไม่ตาย หนีไปก็เท่านั้นแหละครับ ต้องสู้ โอ้โห ยิงเราเจ็ดหมื่นเลยเหรอ กันก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับ อย่างนี้ต้องเพิ่ม ไกลที่สุดเท่าที่เรายิงได้ แต่เซต้ามันสวนได้อยู่แล้ว ไอ้นั่นมันมาไอ้นั่นมันมารับอะ มาร์คทู ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา turn หน้ายิงต่อ ถ้าแท้งมันตายก็จบแล้ว ไว้เยี่ยงเรียบร้อยครับ โอเค คามิวบีดัน เยี่ยเหลือเอ้ย เอ้าเวนหมีกด หมีไม่น่าเลยว่ะ เราตายปะวะเนี่ย แม่งเหลือพันหนึ่งหมีนึกว่าตาย ลืมดู เออ หลบได้เจ๋งครับ เจ๋ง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  คามิวตายได้ก็เรียบร้อยแล้ว สบาย ยิงโดนไหมเนี่ย สองพันนะ โดนนะ หกหกอย่าหลบ ไอ้เหี้ย กูตายฟรี <laughs> โอ้ย เนี่ย ไม่น่าเลย เราเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าติดประมาทแล้ว เราจะหลบอีกรอบไหมเนี่ย โอ้ช่างมันเถอะ จะเสีย turn ฟรี เอาละ ชาเองก็ได้วะ ชาผู้นี้จะจัดการแกเองคาบิวคุง อย่าอยู่เลย นี่ไงคามิว เด็กเด็กนี่ใส่เสีย ยิงมันให้หมดครับ ไปยิงซูคีดีกว่า แต่ว่าไม่มีใครยิงถึงแน่ นั่นไง โดนยิงสวนตายกะแล้วเชียว ถ้าอย่างนี้แล้วก็จัดไอ้นี่ไปก่อนครับ เพื่อความชัวร์ลิกโดม โอ้ย สบาย ถ้าเรายิงมัน มันก็ยิงเราถึงปะอ้าว ไม่ถึงเสร็จเลย น่าเดี๋ยวตาหน้าก็ค่อยลุมซูคีครับ ก็น่าจะตาย อ้าว คู่แค้นนะ เอาโมโลเล ไฮเปอร์บิกาบิม เอ้ย ชา ชา ชาคุง ที่เหลือทำอะไรครับ กันครับ ให้มันเข้ามาในระยะเรา จบ อ้าว พี่ตายเองนะพี่ หกหมื่นสอง เสียกันน้ำมาร์คทูไป ไม่เป็นไรครับ เรายังเหลือไอ้นี่อยู่ เอ่อ ไซโคแกนดัมเอาไว้แทงครับ สบาย อ๋อ มันตีเราตายด้วยว่ะตะกี้ อ่ะ อ่ะ มา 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 ให้ ให้จบจบกันเลย อ่ะ มาดิ นี่ไง เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ ไม่เป็นไร กันดั้มไซโคแทงจบพอดี ลุมครับ เรียบร้อย สบายสบายครับ แค่แทง เมื่อกี้ฮามากเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงไม่โดน ตายเอง อ่ะ แล้วนี่ก็เป็นการรีวิวทีม Z นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาด่านอันนี้มีใต้คอมเมนต์ผ่านนะ ด่าน Double Z มันใช้เวลาเล่นเยอะมีเลยไม่ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะ เพื่อนๆก็ไปดูได้ อ่ะสรุป สรุปจากที่หมีเล่นทีม Double Z นะกับ Z นะ อันนี้บอกได้เลยว่า ค่อนข้างสนุกครับสำหรับหมีนะ พอดีหมีเป็นแฟน ยู ซี อยู่แล้ว ชอบคามิวคนคิดบวกอยู่แล้ว ส่วนทีม Double Z ตัวที่ต้องปั้นนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยนะ อ่าคิวเบเล่ครับ แต่ทำไมกูใส่ กูใส่ตัวผิด เอา Double Z ไปไหนวะเนี่ย เอาตัวนี้ถูกแล้ว เออ โอเคครับ ถูกแล้ว เนี่ยแหละ ตัวที่ต้องปั้นก็มีอยู่แค่นี้แหละหลักๆครับ แค่นี้ เอ่อเซต้า Double Z แล้วก็ซูคิ ถ้าไปแอดกันดั้มได้ง่ายเลย แล้วก็อย่าลืมปั้นคิวเอเล่แค่นี้ครับ อ่ะ มีใครเป็นแฟนสาวก Double Z กับภาค Z กันดั้มก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ มีคนรักคามิวกับจูโดบ้างไหมอ่ะ แล้วเจอกันนะครับ